สวัสดีครับ แพทย์หรือพยาบาลต้องพูดอย่างไร เมื่อต้องการวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติ ในกรณีเช่นนี้เราใช้ take your temperature เช่น I need to take your temperature. ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ I need to take your temperature. ความหมายก็คือฉันต้องการวัดอุณหภูมิร่างกายคุณ หรืออาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ I'd like to take your temperature. I'd like to take your temperature. มีความหมายเดิมครับ ฉันต้องการวัดอุณหภูมิร่างกายคุณ หรืออาจจะใช้ในรูปคำถามก็ได้ครับ คือ Could I take your temperature? Could I take your temperature? ฉันขอวัดอุณหภูมิร่างกายคุณได้ไหมครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ พูดตามผมก็ดีครับ I need to take your temperature. I need to take your temperature. I'd like to take your temperature. I'd like to take your temperature. และ Could I take your temperature? Could I take your temperature?